สวัสดีครับ วันนี้อาหารกลางวันก็จะเป็นเฝอนะครับ วันนี้พามากินเฝอนี่ เฝอหรือข้าวเปียกเส้น ข้าวเปียกเส้นนี่เส้นนำมาจากสปป.ลาวนะครับ โดยตรงนะครับ ของแท้นะ มาจากลาวเลยนะครับ มาจากแขวงสะหวันนะเขตเลยนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นนี่จากไทยนะครับ ลูกชิ้นหมู โฮเด้งแล้วก็ หมูบดหมูสับนะครับ แล้วก็มีหมูยอ หมูยอ นี่นะครับ นี่ปรุงมาเรียบร้อย อันนี้ทำเองนะครับทำเองที่ร้าน ทำเอง น้ำร้อนๆนะครับ อร่อยชื่นใจครับ เส้นของเขานี่จะเหนียวนุ่มนะครับ เส้นเหนียวนุ่ม อร่อยครับ อร่อยอร่อย ไม่เคยไปกินที่ลาวนะ แต่รู้สึกว่า ถ้าทำกินเองนี้ก็อร่อย ใช้ได้แล้วก็มีหอมเจียวนะครับ หอมเจียวโรยหน้าเข้าไป พอดีเราก็มีแบบลูกน้องเราก็เป็นแบบคนลาวเขาไปกลับบ้าน ก็ซื้อ เส้นน่ะ ข้าวเปียกเนี่ยมาจากบ้านนะครับ ซื้อแบบฝากก็มาทำกินเองนะครับ รสชาติก็ น่าจะเหมือนนะไม่เคยกินที่ลาวน่าจะเหมือนกันนะ แต่รสชาติฝั่งไทยเราก็จะเข้มข้นหน่อยเครื่องเทศเข้มข้นนิดนึง อร่อยครับอร่อย ครับก็อาหารมื้อเที่ยงนี้นะครับข้าวเปียกเส้นนะครับ นี่ครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ